สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยด้วยที่หายไป สองสาม วันจริงๆ ไม่ใช่อะไรนะ ไฟล์เสียนะครับ คือผมอัดคลิปไว้วันที่ยี่สิบสี่
นี่คือภารกิจจอห์นวิก
ยี่สิบห้า
ไม่ใช่อะไรหรอก
ปรากฏว่ากลับมาจากคริสต์มาสจะนั่งตัดซะหน่อย
ไล่ตัวแฝงก่อน วอร์มก่อนเกมแรก
ไฟล์เสียนะครับ เสียเป็นบางส่วนแต่ว่าไม่ไม่ใช่บางส่วนอะคือส่วนใหญ่เปิดไม่ติดไม่รู้เป็นเพราะโปรแกรมอัดหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่าตอนกลางวันคนเยอะหรือเปล่า
ซึ่งไฟล์ที่อัดเนี่ยก็เป็นกิจกรรมล่ากระต่ายทองคำนั่นแหละสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ากระต่ายทองคำคืออะไรเดี๋ยวผมจะขึ้น
มีคนบอกว่าโหมดธรรมดาคนเยอะก็เลยมาลองดูไปยิงกันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมองไปทางนั้น
footage เก่าให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเคยมีอีเวนต์นี้มาแล้ว แล้วผมก็เคยเจอมาแบบง่ายๆด้วย
เราจะไม่ยิง
คือเล่นไป สามสี่เกมในด่านไล่ธรรมดานี่แหละก็เจอเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับ
บอทนะครับ ให้บอทยิงเรา เฮ้ยมีคนวิ่ง เฮ้ยกระเป๋าแดง
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าด่านไล่ธรรมดาเนี่ยเดือด
แต่ผมว่าไม่ใช่ซานต้าผมว่าเป็นคน
ก็ไม่รู้เดือดจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าปกติอย่างคลิปที่แล้วผมก็เล่นปิดกั้นเนี่ยมันก็เดือดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไง
เสียงอยู่แถวนี้อุ้ย
<laughs> นายคนปะเนี่ย โอ้โหคนครับนี่ไงชุดซานต้า ปืนนี้เลยผมจำได้เนี่ยลิก แล้วก็อันนี้ มีคนบอกว่าใน ซานต้าบางตัวจะ drop ของทองนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยเจอเลยครับ เฮ้ย คนหรือตัวแฝงวะทุกคน มันถอยวะมันถอยวะ ผมคือจอห์นวิก เฮ้ย กระโดด คน ตาย <laughs> กระโดดอย่างนี้ ชัดเจน อุ้ยเกาะสี่ใช่ปะเนี่ย ขอดูหน่อยอุ้ยเกาะนี้สองหมื่นห้า เฮ้ย อันนี้คนครับไม่ใช่ตัวแฝงครับ ตอนแรกผมดูว่าตัวแฝง เห็นใส่ของเปล่า โอ้ my god ใครย่องมา คนหรือบอท คือบอทไม่ยิงเราอยู่แล้วนะครับ แต่เราต้องไม่ยิงบอทนะ ถ้าเรายิงบอทเมื่อไหร่ บอทมันจะตามล่าเราเลย อันนี้อันนี้น่าจะบอท ตะโกนแบบนี้
Nope.
แต่สิ่งที่เราต้องระวังครับ คือตัวแฝงทุกคน นี่ปะเนี่ย เฮ้ยวิ่งอย่างนี้ตัวแฝงปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเก็บกระเป๋าก่อน แต่ผมจะเก็บไว้ก่อน แต่ผมจะไม่ใส่นะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่มันจะแดงข้างหลังคนมันจะเห็นนะ คือผมสังเกตหลายคนแล้วที่ใส่กระเป๋าแดงเห็นง่ายมาก อะไรวะ เอามีคนยิงกับ เฮ้ย ข้างบน ข้างบนยิงใคร มีคนวิ่งไป โอเคมาช่วยแล้ว บอทบอกว่าให้เฮล มันมีคนไต่กำแพงว่ะทุกคน เฮ้ย คนสองคนเลย อุ้ย มันลูกซองทุกคนเฮ้ย <laughs> อีกคนนึงไปอยู่ข้างหน้า มันเป็นแก๊งตัวแฝง สังเกตนะครับ เมื่อกี้ผมยิง ผมยิงเขาอ่ะ เพราะว่าบอทมันยิงแล้วนะอ่าดังนั้นอ่ะบอทมันจะ มันจะไม่ยิงเรานะครับ ถ้าเรายิงช่วยบอท แต่แต่เราต้องห้ามไปยิงบอทด้วยกันนะ ไม่งั้นบอทมันจะยิงเราทันที โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ทางออกเพียบครับ ผมออกละ ผมได้เกาะสี่มา ผมไม่อยาก ไม่อยากให้เกาะมันแตก อันนี้น่าจะบอท บอทวิ่งไปจัดการมัน ฉันรักษาตัวเองอยู่ บอทเป็นพวกของเราละ ไอ้ตัวนี้หรือเปล่า มันมีตัวแฝงอีกคนหนึ่งนะที่มันวิ่งเร็วๆ กับไอ้คนที่เอาลูกซองยิงผมอะ เอากระโดด <laughs> จะมาดอดไปดูก่อนครับมันกระโดดอะน่าจะเป็นตัวแฝงป่ะถ้าใช่เราก็ออกได้นะครับเพราะว่าไอตัวแฝงมันยิง มันมันโดนยิงไงนี่ไงตัวแฝงสองปืนชัดเจนนะครับเอาปืนไปขายก่อนอุ้ยหลีกอันนี้แพง เดี๋ยวเราหลีกนี้ไปขาย หลีกนี้หลีกนี้น่าจะเจ็ดแปดพันนะ ไอ บี สาม เนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับบอทไม่ยิงใครแล้ว ไหนๆเราก็เล่นโหมดธรรมดานะครับทุกคนผมก็เลยเอาเซต elite กดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันเพราะว่าเผื่อหลายๆคนไม่รู้ว่ามันกดเซต elite ได้นะครับอันนี้เรากดแค่ สองหมื่นห้าพัน พอละแต่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดเซตหนึ่งแสนให้ทุกคนดูนะเอามันก็คือบ้านหลังนี้ป่ะวะ โอ้โหเกลืออันนี้ไม่ใช่นะครับต้องเป็นกล่องแดง น่าจะ เมื่อวานผมเล่นก็ไม่เจอวันนี้ก็ไม่เจออีกเหรอกดดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรจริงๆผมครบแล้วนะเหรียญอะผมมีเป็นพันเหรียญละ คือยิงบอสดีกว่านะผมแนะนำให้ไปยิงไอ้บอทซันต้านะทุกคนมันได้ทีละร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบเอ้ย เออร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่สิบเนี่ยแหละหรือสองร้อยยี่สิบเนี่ยแหละมันจะสุ่มนะ แต่ว่าผมมาได้ทีนึงรอบนึงถ้าเกิดว่ากดตู้ด้วยแล้วก็ไปเจอบอทซันต้ามันจะได้เยอะกว่านี้นะครับเมื่อกี้มันสแกนแถวนี้อ๋อนี่ไงโอ้โหไม่มี <laughs> โอ้มันไม่ใช่กล่องกระต่ายนะครับมันต้องเป็นสีแดง อ้าว คนกับตัวแฝงยิงกันเมื่อวานนะเฮ้ยสัญญาณ เฮ้ย ระเบิด ทำไมระเบิดมันดังข้างล่าง เอ้า มีคน สละชีวิตครับทุกคนดูดิศพเต็มเลย <laughs> นี่คนนะเนี่ยอุ้ยข้างในมีคนวะ ไม่รู้คนหรือบอทนะครับขอดูคนนี้หน่อยคนนี้คนนะมีนาฬิกาโอ้โหดูดิคือใครบอกว่าเล่น เล่นด่านธรรมดาแล้วเจอคนเซตเต็มมันไม่เห็นจะเจอเลยนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ข้างบนมีคนครับสองคน ไม่รู้คนหรือตัวแฝงนะ ปืนลั่นปืนลั่น เอาไปไหนวะ เฮ้ยซ้ำเพื่อนนะนาย อันนี้ตัวแฝงตีตัวแฝงแน่นอนครับแบบนี้ มีอีกเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนอีกหรือเปล่าเสียงร้อง โอดครวญ เอ้า เฮ้ย <laughs> ไม่เห็น ไอ้บอดทำไมไม่ตายเฮ้ยคือผมไม่เห็นเลยทุกคนผมกระโดดเข้ามาผมได้ยินแต่เสียงโยนไฟโอ้โหเกาะสี่เต็มเฮ้ย อุ้ยเอามา อันนี้คือตัวแฝงนะครับไม่มี dog tag อันนี้มันไปเก็บเซตใครมาเฮ้ยตีนี้เขาไม่ฟาร์มอะไรอ่ะอุ้ยนี่มันเกาะสี่ปะเนี่ย เกาะสี่สายยง อันนี้ ขายได้อยู่ครับ อ้าวอันนี้มันไปเก็บเหรียญบอสมาตีนี้ฆ่าบอสมาครับหรือไม่ก็ ไปยิงใครมาไม่รู้อะ แต่บอสผมยังไม่เห็นศพบอสนะแต่นั่นไงว่าละ อันนี้บอสจริงๆครับเพราะว่าเป็นกระสุน บี พี บอสมันใช้บอสหรือลูกน้องบอสนี่แหละมันจะใช้กระสุนกระสุนสี่ อ่ะเอาไปแค่นี้พอละผมไม่เน้นเก็บปืนนะครับมันจะหนักนะเผื่อเราไปเก็บไอ้กล่องด้วย เกลือโอเคไปครับออกเลยทุกคนสรุปคือไม่เจอนะครับเล่นตั้งแต่เมื่อวานละ ตั้งแต่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่เล่นไปก็ไม่เจอนะครับเล่นไปเกือบ หกเจ็ดเกมอะไม่เจอเลย มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจัดเซตหนึ่งแสนให้ทุกคนดูว่ามันจะเจอคนไหมมันจะเกี่ยวกับเซตไหมนะครับก็เอาจริงตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละที่ผมเล่นปิดกั้นมันก็ไม่เกี่ยวนะคือเราเซตเซตใหญ่ไปก็ไม่ได้แปลว่าจะเจอคนเซตใหญ่ตลอดมันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราสุ่มนะครับไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมวิ่งอีกนิดนึงก็ไปถึงทางออกแล้วนะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย ไปดีกว่าถ้างั้นนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีให้สแกนข้างหลังเฮ้ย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 มีคนยิงกันแล้ว มีคนยิงกันแล้ว เขาจะวิ่งมาเส้นนี้ปะ เฮ้ย มีเสียงวิ่งมาทุกคน ขึ้นขึ้นครับขึ้นขึ้นครับ เขาน่าจะวิ่งมาทางเรานี่แหละ นั่นไงผมว่าแล้วเขาเข้าไปเขาเข้าไปสแกนเพราะว่าผมสแกนมาแล้วไงตรงนี้ ผมไม่เข้าไปชาร์จเขานะเขาอยู่ข้างในครับ เราต้องลอยเขาออกมาไม่ใช่สักพักเขายิงทะลุหน้าต่างมานะหุ้ยออกมาแล้ว เอาตายเลย เฮ้ยผมยิงโดนตรงไหนเขาเนี่ยทำไมฟุกจังเลยวะอันนี้คือฟุกมากทุกคนโดนอะไรวะโดนหัวไม่น่าจะโดนหัวนะเมื่อกี้ผมเล็งแค่อกเองนะ โอ้โห เอ็ม พี ห้า ปืนอะไรเนี่ย ที เจ็ดเก้า โอ้โหดูดิทุกคนใครบอกว่าเจอเซตใหญ่นะฮะด่านไล่ธรรมดาเนี่ย ทำไมผมเจอแต่เซตอะไรเนี่ยดู rank legend ด้วยนะคนนี้ มีอะไรมั้งเนี่ย อ่ะไปะ เหมือนจะมีคนฝั่งนู้น เฮ้ยมีคนวิ่งผ่าน ไอคนที่ยิงเมื่อกี้แน่เลย เราต้องไปครับ มันลุกนั่งยิงทุกคนปืนอะไรวะ <laughs> ก่อผมแตก โอ้ถ้าไม่ใช่ก่อห้าผมตายไปแล้วนะเนี่ย โอ้โหเขาก่อสี่นะทำไมผมยิงไม่เข้าเลยวะคือเหมือนผมยิงโดนหลายนัดอยู่นะสามสี่ห้านัดอะแต่น่าจะโดนแขนมันก็เลยไม่แรงนะครับ อย่าดักผมเลยนะพี่ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับถ้ามีก็มีแค่ตัวแฝงแล้วได้หนึ่งแสนสามโอเค ก็ ก็ได้เซตมาปลดด้วยนะครับคือเซตมันไม่นับนะเราก็เอาเซตไปขายก็ได้เงินมาอีก เดี๋ยวมาลองปิดกั้นกันดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่ากระต่ายทองจริงๆคือไม่ได้หวังจะเจอคนหรืออะไรนะครับขอแค่เจอกระต่ายทองเนี่ยก็พอละที่เดิมอีกละเวลาเล่นปิดกั้นทีไรทำไมชอบเกิดฝั่งนี้ก็ไม่รู้ที่เดิมเลยครับไอ้ตรงตู้กด เนี่ย ตรงตู้กดเลยนะชั้นสอง บอทมันอะไรเนี่ย โหบอทมันยิงผมแป๊บเดียวแขนจะหักแล้ว แล้วคือแบบ บอทด่านปิดกั้นคือมันยิงเจ็บนะทุกคนระวังด้วยนะอุ้ย ถ้าเข้าหัวนี่คือตายนะ โอ้จอดเนี้ยยิงไม่เข้าครับดูดิดูดิทุกคน <laughs> ถ้ายิงโดนบวกคือยิงไม่เข้าต้องยิงหน้าเท่านั้น เอาอยู่ไหนวะฝั่งนี้เอานี่โอ้โหเกลืออีกแล้วทุกคนคือสองอันแล้วนะครับตอนนี้นี่ครบแล้วนะ ข้างในตึกกับตรงนี้ก็คือไม่มีนะครับ นี่คือปิดกั้นแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ใครยิงสไนอะไรอะ เนี่ยไอไอบอทตัวนี้มันยิงใครอะ มันยิงคนจากฝั่งเนี้ย เฮ้ย ยิงไม่เข้าเลยครับไอ้มนุษย์ไปไหนแล้ว ผมจะตามล่าคนผมหากระต่ายไม่เจอ ผมบ้าแล้วตอนนี้ เอาไปไหนแล้ววะ โอ้โหกว่าจะตายยิงแบบคอเคล็ดไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมีเสียงอะไรข้างหลังมาข้างหน้ามีคน ชิบหายแล้วครับทุกคน นอนก่อนดูก่อน เมื่อกี้มีเสียงข้างหลังแล้วข้างหน้านี่คนหรือบอทวะเนี่ย บอทไอเวนเอ้ยไอเราก็แบบนึกว่า นึกว่าคนมามาดักหน้าดักหลังอะไรอย่างนี้ ไม่มีคลื่นเลยครับเฮ้ยเสียงอะไรแก๊กแก๊กเฮ้ย ลุกไม่ได้เอื้อ <laughs> สรุปว่าปิดกั้นก็ไม่มีคนอีกเอา ไอ้รอบมีก็มีรอบไม่มีก็ไม่มีนะฮะนี่ก็บอทไอเวนเปลืองกระสุนไหมเนี่ย เออมันก็เล่าแต่ดวงจริงนะครับรอบที่แล้วถือว่าฟุกแหละ ได้มาแสนสี่โอเคอย่างน้อยก็สรุปเจ้ากระต่ายหมายจันตัวสีทองทองไม่เจอนะครับก็ ไม่รู้ทำไม <laughs> น่าจะดวงไม่ดีคลิปมันอาจจะสั้นนิดนึงมันไม่มีไฮไลท์อะไรอ่ะคือไม่มีไฮไลท์ฟาร์มไม่มีไฮไลท์ยิงไม่มีอะไรเลยนะครับก็อาจจะไม่ไม่ยาวมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับเอาเป็นว่าคือไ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 ฮไลท์ยิงยิงช็อตๆอ่ะส่วนใหญ่ผมจะผมจะได้มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่วันที่อัดคลิปปิดกั้นนั่นแหละเพียงแต่ว่าผมกะจะเก็บไฟล์นั้นอ่ะเอาไว้ใส่ในในคลิปนี้แต่เผอิญเผอิญไฟล์มันเสียนะครับก็นั่นแหละก็เลยทำให้ไม่ได้ไม่ได้มีไฮไลท์อะไรในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรเนาะสรุปคือยี่สิบเกมที่เล่นมาสามวันไม่เจอกระต่ายทองเลยนะครับส่วนใครที่เจอก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเจอที่ไหนนะครับส่วนคลิปหน้าผมคงไม่หาแล้วนะกระต่ายทองเพราะว่าอีเวนต์ฤดูหนาวผมทำ ครบหมดแล้วนะครับร้านค้าอะไรเนี่ยผมก็แลกจนแบบครบหมดแล้วนะเนี่ย คือแต้มผมมีแบบจนเรียกว่าแบบแลกได้ทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็พวก กิจกรรมแก๊ปอะไรพวกนี้ผมก็ทำครบหมดแล้วนะครับส่วน กระต่ายไม่หาแล้วคิดว่าคงไม่หาถ้าหาก็คงหาแผนที่อื่นนะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นเซตห้าหรือเซตหกแล้วนะเพราะว่า ติดกับคนดูไว้เคยบอกไปว่าเดี๋ยวจะเล่นเซตหกใช่ไหมตอนเล่นคลิป เอ็ม ดี อาร์ เพียงแต่ว่าพอจะทำปุ๊บมันมีอีเวนต์มาพอดีก็เลยไม่ได้ทำเซตหกสักทีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าอยากให้ทำ เซตหกหรือเซตห้าหรือปืนอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกได้และอยากให้เล่นแบบไหนเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบนั้นนะครับแล้วก็จัดเซตหกเลยแหละคิดว่าคงจะจัดหกไปเลยนะมีอยู่ สองสาม เซตก็ ไม่รู้จะหมดกี่ล้าน <laughs> แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้นะครับ ส่วนปืนก็ถ้าเป็นปืนที่ผมเล่นได้ผมจะเล่นนะ แต่ถ้าขอปืนที่แบบปืนที่แบบกระหลงโป้งอ่ะผมคงไม่เล่นนะครับ ก็อาจจะมีเบสเบสที่ผมเล็งไว้ก็จะน่าจะเป็นพวก เอฟ สองพัน เอ็ม โฟร์ หรือไม่ก็อาจจะ เอช โฟร์ ไปเลยก็ได้ เพราะ เอช โฟร์ ผมไม่เคยใช้ แต่อาจจะนะ เพราะว่า เอช โฟร์ กระบอกมันแพงอ่ะ กระบอกหนึ่งเออก็ไม่แพงหรอก เอาจริงๆถ้าเทียบกับเกาะ ก็ราคาพอๆกับเกาะหกกันแหละ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคลิปหน้าหรือคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ ถ้ามันไม่มีอีเวนต์อะไรแล้วเดี๋ยวผมจัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ สรุปคือไม่เจออีเวนต์ไม่เจออะไรเลยนะครับ เสียเวลาไปสามวันเล่นไปยี่สิบกว่าเกมไม่ได้อะไร ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม